สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ เราคุยกับทุกสีเสื้อนะครับ วันนี้จะถามเรื่องเกี่ยวกับโพลนะครับ หลังจากที่จริงๆ ความรู้สึกของคนไทยตอนนี้รู้สึกว่าเกลียดชังรัฐบาลนะครับ แล้วก็เราให้ความรักไปที่กองทัพที่ปกป้องอธิปไตยของชาตินะครับ แต่มาดูว่าจริงๆแล้วโพลของประชาชนที่มีการสำรวจอย่าง ถูกต้องตามวิทยาศาสตร์เนี่ยผมก็ว่ายังไง วันนี้กับคุยกับผอ.นิด้าโพลนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุวิชาเป้าอารีย์ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณนุครับสวัสดีครับทุกท่านครับผม
อาจารย์ครับโพลล่าสุดของอาจารย์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องกัมพูชาล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่ารัฐบาลสอบตกเรื่องนี้ แล้วก็กองทัพสอบผ่านกระทรวงการต่างประเทศสอบตกมาคุยที่รัฐบาลก่อนทำไมรัฐบาลสอบตก
คือนี้ครับนิด้าโพลเราทำโพลเรื่องนี้นะชื่อนะไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดผมว่าคุณนุน่าจะร้องเพลงนี้ได้ นะครับนะเมื่อก่อนเราร้องกันทุกเช้านะครับนะ
ครับ
แต่ก็เป็นแฮชแท็กของกองทัพบกเมื่อตอนช่วงกรณี เหตุการณ์สถานการณ์ไทยกัมพูชาเนาะนะครับนะ
ครับ
ทีนี้ผมก็ถามถึงเรื่องของความสามารถในการปกป้องผลประโยชน์ของชาติของ3หน่วยงานที่สำคัญก็คือกองทัพ กระทรวงต่างประเทศและรัฐบาล นะครับ พอไปผลมันออกมาเนี่ยเราค้นพบว่าอย่างนี้ เอาคนผ่านก่อนนะเอาคนสอบผ่านก่อนนะ
อืมกองทัพ
คนสอบผ่านคือกองทัพ กองทัพเนี่ย คนไว้ใจมากอะนะถึง62ค่อนข้างไว้ใจ23รวมแล้ว86อะ
อู้เยอะมาก
เยอะมาก
ทุกคนอาจารย์
เราสูงๆเลยนะ
ไอ้คนที่ไม่ไว้ใจทหารมันเป็นพวกไหนเนี่ยฮะ
เดี๋ยวสิใจเย็นๆใจเย็น
อยากรู้มากเลย โอเคโอเค
86% เนี่ยนะครับไว้ใจมากเนี่ยนะ สูงๆเลยนะเป็นคนภาคตะวันออก นะคนรุ่นผมเนี่ย46ถึง59และสำคัญนะ เจ้าหน้าที่รัฐ ข้าราชการ
โอ้ครับ
นะ มีคนไม่ค่อยไว้ใจกับไม่ไว้ใจเลยเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ย 13% ก็แสดงว่ามีคนอยู่ 13% ที่แบบอาจจะไม่ค่อยชอบกองทัพ หรือไม่ไว้ใจกองทัพหรือเป็นพวก anti military ก็ไม่รู้แล้วแต่คนเรามันมีหลายประเภทอย่าไปคิดมาก นะครับนะ
อ๋อรู้ละอาจารย์ผมรู้ละไอ้พวกที่ไม่ชอบไอ้
อันนี้
13% มันพวกไหนไอ้ 13% เนี่ยมันต้องเป็นคนที่มันชอบพูดว่าทหารมีไว้ทำไมโอเคไม่เป็นไรเราตัดไอ้ส่วน 13% ออกไปไอ้ส่วนทั้งหมดเนี่ย
พูด
ทำไมเขาถึงไว้ใจกองทัพเขาบอกเหตุผลอาจารย์ไหม
ไม่เราไม่ได้ถามเหตุผลนะครับเราถามแค่ว่าไว้ใจแค่ไหนในการปกป้องอธิปไตยแหมพอบอกว่าอันนี้เป็นผู้ที่บอกว่ามีกองทัพไว้ทำไมแหมหน้าบางคนผมลอยมาเลยนะ
เอางั้นถามที่ตัวอาจารย์เลยอาจารย์ประทับใจกองทัพขนาดไหน ในการทำงานของ
ไว้ใจผมทั้งไว้ใจและประทับใจไว้ใจประทับใจและพอใจด้วย นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บทบาทแม่ทัพภาค2อ่ะแสดงเห็นถึงความเป็นนายทหารชัดเจนมาแต่ว่าน่าเสียดายมาท่านจะเกษียณและกันยานี้ตุลานี้1 ตุลาก็จะเซ goodbye กันละ นะ
แล้วเอ๊ะแต่ว่าศึกของกัมพูชามันน่าจะยืดเยื้อเลยไปถึงตุลาก่อนที่ท่านหลังจากที่ท่านเกษียณแล้วยังไงต่อรองแม่ทัพเราได้เห็นบทบาทยัง
อ่ะ ผมไม่ เลยอ่ะผมว่าไม่เลยผมว่า เร็วๆเนี้ย คงไม่นานอ่ะคงไม่เกินผมในความคิดผมนะคงไม่เกินเดือนหน้าเราคงรู้แล้วว่าออกหมู่หรือออกจ่า ก็คือจะไปทางไหนอ่ะเดือนหน้าก็รู้แล้วว่าจบเลิกแล้วต่อกัน
เหรอคะ
หรือ เสียงปืนนัดแรกจะมา
ไม่อยากให้จบอาจารย์บอกเลยไม่อยากให้จบอยากไปยื้อเยื้อยื้อไปนานๆแต่ไม่ใช่หมายถึงว่าให้มีสงครามนะอยากให้ยื้อไปนานๆให้ปิดชายแดนนานๆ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 สัก2 ปี3 ปี5 ปีให้จนกระทั่งแบบว่าบ่อนมันเจ๊งเงินเทาสแกมเมอร์ทั้งหลายแหละที่มันเข้าไปในกระเป๋าคุณเซนน่ะ
อ่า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 
มันชิบหายมันทำมังทลายอันนี้คือผมไม่ได้พูดเองนะผมคุยกับหลายคนก็พูดกันอย่างนั้น อาจารย์คิดว่ายังไงฮะเรื่องของกองทัพ อืม
ก็กองทัพเขาคงไม่ค่อยอยากยื้ออะไรแล้วนะก็ไม่ค่อยมีใครอยากรบแล้วก็อย่างไปนั่งเฝ้าระวังมันก็เหนื่อยนะบอกตรงเหนื่อย นะทีนี้เขาก็อยากให้สถานการณ์กลับมาปกติโดยเร็วก็คืออยู่ว่าจะเจรจากันจบหรือเปล่าถ้าเจรจากันจบทุกอย่างด้วยดีเลิกแล้วต่อกันต่างคนต่างกลับบ้านทำมากินของของมัน
อ๋อ
ก็จบ แต่ว่าคุณเซนเนี่ยยังขู่ทุกวันเงี้ยผมว่าไม่จบหรอก
อืม ครับเป้าหมายของเขาต้องการไปศาลโลกครับมันจะจบง่ายขนาดนั้นแล้วก็คือพูดง่ายคือเขาเล่นใหญ่เปิดใหญ่อลังการงานสร้างรัชดาลัยเธียเตอร์
คือเข้าไปศาลโลกอ่ะถ้าไทยเรามันไม่ตามไปศาลโลกกับเขามันก็ไม่มีอะไรหรอก เขาพยายามจะบีบให้เราไปแต่ว่าแน่นอนเราไม่ไปก็ได้ นะครับเขาอาจจะหาทางบีบทางอื่นบางคนก็วิเคราะห์เขาอาจจะบีบด้วยการไปที่คณะมนตรีความมั่นคงโอ้ คณะมนตรีความมั่นคงก็บังคับใครไม่ได้เหมือนกัน
อืม
นะครับฉะนั้นเราไม่จำเป็นเราก็อยู่เฉยๆนิ่งๆ นะครับก็ลูกปืนใหญ่จะตกมากันงานนี้มีเรื่องแน่
พูดง่ายคือกัมพูชาอย่าโจมตีก่อนใช่ไหม
ใช่อย่าโจมตีเข้ามากันไม่งั้นมีเรื่องแน่ ซึ่ง
โอเค
เขาก็คงแบบเหมือนเคยเล่นเกมนี้มาคุณรู้สมัยเด็กๆอ่ะที่วาดหัววงกลมอ่ะรุ่นคุณรู้คงไม่เล่นมั้งวาดวงกลมอะไรวงกลมของอันหัวข้าหัวเองอ่ะใครเหยียบหัวก่อนมันมีเรื่องอ่ะ
แล้วไง
แน่จริงเหยียบสิแน่จริงเหยียบสิจำได้เปล่าเกิดไม่ทันนะสิ
อืม เดี๋ยวไม่ อาจจะเกิดก่อนด้วย เออก็เป็นว่าคือ การนี้เนี่ยทหารไทยต้องอดกลั้น เพื่อที่จะไม่ยิงก่อนเพราะถ้าเกิดใครยิงก่อนเนี่ยถือว่าคนนั้นผิดใช่ไหมเหมือนกับมีเรื่องการใครชกก่อนคนนั้นออกบัตรก่อนคนนั้นผิดถูกไหมฮะ
แหมมันพูดยากนะครับ
ตามหลัก
คือบางทีมันก็พิสูจน์ยากนะการยิงก่อนไม่ยิงก่อนนะการที่เขาเดินเข้ามาในเขตเราเนี่ย เราไม่ยิงก่อนก็ไม่ได้อะจะให้ทำยังไงอะ
เออใช่ใช่ใช่เหมือนกับที่เขา
ใช่ไหม
คูเรตเข้ามาแล้วเราจำเป็นต้องยิงเพราะมันคือรุกล้ำอธิปไตยเรา
เออ
เหมือนโจรเข้ามาในบ้านเราแล้วโจรมันถือปืนเราก็ต้องยิงมันก่อนสิถูกไหม
บางทีก็พูดยากนะถ้ามันยิงในเขตแดนเราก็ว่ากันไปนะเริ่มต้นยิงเนื่องจากเดินข้ามมาในเขตเราอย่างเงี้ย นะครับไม่ใช่อยู่ดีไปกดปุ่มปืนใหญ่เล่นไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
นะครับนะผมว่าเดี๋ยวรอดูแต่ผมหวังว่าการเจรจาน่าจะจบลงด้วยดีทุกอย่างจะได้กลับเข้าสู่สภาวะปกติชาวบ้านแถวนั้นก็นอนไม่ค่อยหลับเหมือนกัน
เออ โอเค อืม
เขาอยากให้มันจบวันจบคืนสักที
อืม
นะครับนะอันนี้คือกองทัพนะ
ครับ ครับ
ผู้ที่สอบผ่านแต่เพียงผู้เดียวนะครับนะถัดมาครับกระทรวงการต่างประเทศ
เอออยาก
ไว้ใจไหม
ไม่ไว้ใจรัฐมนตรีครับ
คนบอ
บอกเลย
กไว้ใจกระทรวงต่างประเทศมากในการปกป้องผลประโยชน์ของชาติเนี่ยมีอยู่ 10% ค่อนข้างไว้ใจ 22 รวมแล้วไว้ใจ 33%
น้อยมาก
ในขณะที่ไม่ค่อยไว้ใจ 35 ไม่ไว้ใจเลย 30 รวมแล้ว 66% ครับ
อืม
สูงมาก แต่สูงเพราะอะไรเพราะกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเคลื่อนไหวช้ามากแล้วไม่ทันเกมกระทรวงต่างประเทศของ เขมรเลยเอาว่าไม่ทันเลยแล้วกัน
อืม
นะครับนะคนที่ไม่พอใจมากๆส่วนใหญ่ก็อยู่แถวอีสาน นะคนอายุ60ขึ้นพ่อบ้านแม่บ้านและเกษียณอายุทั้งหลายอะ
อุ๊ย60กว่านี้แสดงว่า ทันสมัยเหมือนกันเนี่ยรอบรู้พอสมควร
แล้วเขาเห็นบทบาทกระทรวงประเทศเขาก็ส่ายหัว นะเพื่อนผมก็อยู่กระทรวงนี้ก็มีแต่แหมนะเราก็แหมไม่อยากจะบ่นอะไรนะซึ่ง จริงๆกระทรวงประเทศเนี่ยควรต้องมามี action มากกว่านี้อีกหน่อยแล้ว action ให้เร็วกว่านี้อีกหน่อยแล้วแจ้งข้อมูลให้ประชาชนทราบได้เร็วกว่านี้หน่อยแล้ว action ให้มันแบบเต็มที่หน่อยเพราะทุกวันนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่า คล้ายๆกับตั้งรับอย่างเดียวอ่ะไม่มีอะไรที่มันเป็น proactive policy ไม่มี action อะไรที่ตอบโต้เลยมีแต่ตั้งรับเหมือนโดนต่อยแล้วเอามือบังคางไว้อย่างเดียวไม่ให้ถูกน็อก
อืม
เท่านั้นเอง
ไม่สวนกลับไม่สวนกลับ
แต่ไม่ต่อยกลับ
อืม
บังคางอย่างเดียวแค่ไม่ถูกน็อก พอไม่ถูกน็อกแต่ก็เจ็บตัวต่อยหัวบ้างต่อยแขนต่อยตัวบ้างมันก็เจ็บตัวนึกภาพออกไหมล่ะ
นึกภาพออกอะไรเกิดอะไรขึ้นกับกระทรวงการต่างประเทศครับอาจารย์คิดว่าเพราะอะไรครับ
ผมว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะกระทรวงต่างประเทศเนี่ยบางคนมีคนชอบสมัยผมเรียนหนังสือเนาะ มีคนชอบนินทากระทรวงต่างประเทศเนี่ยเป็นคนชอบพูดจาภาษาดอกไม้พูดจาก้าวร้าวไม่เป็น แต่ผมก็ไม่เห็นนะบางคนนี่ก็บทบาทก็ดีอย่างคุณกสิทธิ์พิลมเนี้ยตอนเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแกก็บทบาทดีอ่ะ แกก็ไม่พูดจาแต่เฉพาะภาษาดอกไม้แกพูดจาแบบ
อืม
หามๆก็เป็นอ่ะ
อืม
ใช่ไหมมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น ผมว่าไม่รู้ว่าเกรงใจอะไรเอางี้กัน ไม่รู้ว่าเกรงใจกัมพูชา หรือเกรงใจเพื่อนฮุนเซน
อันนี้หมายถึงรัฐมนตรีใช่ไหมฮะ
ใช่รัฐมนตรีต่างประเทศไม่รู้ว่าเกรงใจกัมพูชาหรือเกรงใจเพื่อนฮุนเซนคุณนุน่าจะรู้จักเพื่อนฮุนเซนดีว่าคือใคร
อ๋อ เออเออเออ ผมไม่รู้จักลูกเพื่อนคุณเซนจารย์ ผมรู้จักแต่ลูกชายคุณเซนเพราะตอนนี้เนี่ยคนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้คุณเซนไม่ได้เพื่อนเขาคุณเซนเป็นพ่อเขาแล้วอะฮะเพราะว่าเขาไม่กล้าเถียงพ่อ ถ้าเพื่อนเนี่ยมันเวลามาทะเลาะกันนะอาจารย์มันต้องมึงมามึงด่ากูมากูด่ามึงกลับถูกไหมฮะแต่นี่มันไม่ใช่เพื่อนแล้วเพื่อนด่ามันแล้วไม่ตอบกลับไม่โต้เถียงและแถมลูกสาวก็ไม่โต้เถียงด้วยแสดงว่ามันต้องเป็นลูกที่มันบอกว่า UN ไม่ได้พ่อใครต่อไปนี้ต้องถามว่าคุณเซนเป็นพ่อใครถูกไหมฮะ
อะไรต้องไปถามกระทรวงต่างประเทศว่าเกรงใจขนาดนั้นหรือเปล่า
เออ
นะ
เออ
ต้องไปถามกระทรวงต่างประเทศดูว่าเพราะว่าบทบาทมันช้ามากหรือ ไม่ได้เกิดจากความเกรงใจ
เกิดจาก
แต่ รัฐมนตรีคนนี้ไม่เป็นเอง
ทำงานไม่เป็น
หรือเปล่า ทำงานไม่เคยทำงานในกรณีแบบนี้ในกรณีความขัดแย้งต้องไปดูว่าชีวิตของรัฐมนตรีคนนี้ เคยอยู่ประเทศไหนบ้างเป็นประเทศที่อยู่ในสถานการณ์ ที่จะต้องออกไปตอบโต้ต่อสู้เพื่อผลประโยชน์ของประเทศหรือเปล่าหรือเป็นอยู่แบบ ชีวิตชิวๆตามสถานทูตต่างๆหรือเปล่า
ตอนนี้เนี่ยมีคนชาวเน็ตเขาบอกว่ารัฐมนตรีท่านนี้เนี่ยน่าจะติดอันดับรัฐมนตรีหลอยถ้วยอันดับที่2ของรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยที่ผ่านมาคืออันดับหนึ่งตลอดกาลเนี่ยคือคุณสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลที่ออกพาสปอร์ตให้คุณเซนและเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศที่พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นคือแต่ว่าคนตายนะคนตายพูดได้ถ้าคนตายพูดไม่ได้เราจะพูดถึงซูสีไต้เฮาพูดถึงจีซีฮ่องเต้ไม่ได้นะเพราะตายไปหมดเพราะฉะนั้นอย่าพูดนะว่าคนตายแล้วห้ามพูดนะต้องพูดต้องบอกก่อนนะอย่ามาโลกสวยนะเพราะฉะนั้นคุณสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลเนี่ยถือว่าเป็นรัฐมนตรีที่ห่วยแตกที่สุดเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศที่ พูดภาษาต่างประเทศไม่เป็น ออกพาสปอร์ตให้คุณทักษิณและสุดท้ายก็โดนกฎหมายโดน ข้อหาเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณมาลิศเนี่ยน่าจะเป็นอันดับสองถ้าคุณมาลิศจะไม่แสดงบทบาทอะไรขนาดนี้อาจารย์คิดว่าที่ชาวเน็ตเขาตั้งให้เป็น ว่าที่อันดับสองอาจารย์คิดว่าจริงไหมฮะ
นี่ก็พูดยากนะ พอพูดไปก็คุณสุรพงษ์แกลุกขึ้นมาตอบโต้ไม่ได้
<laughs>
นะแต่เอาเป็นว่าผลงานคุณปัจจุบันเนี่ยคุณมาลิเนี่ยนะคือเอางี้ ผมบอกตรงนี้นะ ถ้าวันนั้น มีการปรับครม.แล้วเพื่อไทยไปกล่อมคุณท็อปให้มาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศได้ ผมว่าดีไม่ดีอาจจะไปได้ดีกว่านี้
โอ้ ใช่ ใช่ผมเชื่อว่าคุณท็อปวราวุธนี่น่าจะเป็นรัฐมนตรีการกระทรวงการต่างประเทศที่ดีเพราะว่าหนึ่งเนี่ยคุณวราวุธรักชาติ เพราะฉะนั้นความที่เขารักชาติเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรอย่างนี้เมื่อใครมาเหยียบดูหมิ่นเนี่ยอย่างน้อยคือพูดจาคือตอบกลับเนี่ยมันสามารถตอบกลับด้วยภาษาดอกไม้ก็ได้นะอาจารย์
ใช่ เพราะว่าแกคือนักการเมืองแกพร้อมตอบกลับเสมอแล้วแกเชื่อแล้วภาษาอังกฤษแกก็ดีแกพร้อมตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษที่เรียกว่า เหมือนเถียงกันทางการเมืองด้วยภาษาไทยเลย ผมกำลังคิดว่าถ้าตอนนั้นนะ กล่อมดีๆให้คุณตอนนั้นยังไม่เกิดเรื่องใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
ถ้ากล่อมดีๆให้คุณท็อปมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ย
ใช่
น่าจะไปได้ดีกว่านี้
เออเห็นด้วยเห็นด้วยอาจารย์แล้วเผลอๆคุณวราวุธเนี่ยก็จะได้แจ้งเกิดด้วยแบบว่าเกิดเป็นซุปตาร์เพราะตอนนี้คุณวราวุธยังถือว่ายังไม่แจ้งเกิดนะฮะสำหรับในใจของประชาชนนะฮะยังไม่เกิดคือถ้าเป็นตัวแสดงก็ถือว่าเป็นแค่พระรองอะฮะ
อืม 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 อืม
พระรองยังไม่เป็นพระเอก
ก็ เดี๋ยวรอดูปรับครม.งวดหน้าแต่ว่าตอนนี้แกคงไม่มาแล้วไหมแม่แกจะกระโดดมารับเผือกร้อนทำไม
อ๋อก็ไม่แน่นะถ้าคนเราอะถ้ามารับเผือกร้อนนั่นแหละจะได้โอกาสแจ้งเกิดไม่แจ้งเกิดก็แจ้งดับอาจารย์
โอ้ยเดี๋ยวปุ๊บ
สถานการณ์แบบนี้
เนี่ยเดี๋ยวพูดเรื่องรัฐบาลก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกเรื่องแจ้งเกิดเอาเรื่องรัฐบาลก่อน
โอเค
เอาต่อนะ
รัฐบาล โอเคต่อ
ถามว่าไว้วางใจรัฐบาลไหมในการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติจากกรณีความขัดแย้งไทยกัมพูชา
ครับ
บอกตรงเลยว่าผม ผิดหวังคาดผิดอย่าใช้ผิดหวังเลยคาดผิด เขาบอกว่าอย่างนี้นะ ไว้วางใจมาก11ค่อนข้างไว้วางใจ18รวมแล้วแค่30ผมมาคาดการผิดผมคาดการว่าน่าจะได้ไม่เกิน20โหได้ตั้ง30เว้ย
อืม
<laughs> นะถือว่าสูงกว่าที่คิดนะครับ ไม่ค่อยไว้วางใจ31ไม่ไว้วางใจเลย37รวมแล้ว69ครับ ส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพนี่แหละ คนกรุงเทพไม่ไว้วางใจเลยว่ารัฐบาลนี่จะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติได้
อ่ะ
พอพูดถึงไม่ไว้วางใจตรงนี้อ่ะเราต้องกลับมานิดหนึ่ง ความสัมพันธ์ตระกูลฮุนตระกูลชินเราก็รู้ใช่ไหมคุณนุก็รู้ใช่ไหม
ครับ
นะเขามีความสัมพันธ์กันมาอย่างดีนะคุณทักษิณกลับมานะครับป่วยก็ฮุนเซนก็รีบขับรถเข้าบ้านไปเยี่ยมที่บ้านจันทร์สองล่าเห็นรูปใช่ไหมฮะจำรูปได้เนาะ
ครับ จำได้ครับ
นะครับนะเขาแหมเหมือนแบบผูกมิตรสัมพันธ์สองตระกูลเป็นอย่างดี
ครับ อืม
นะถือว่าสนิทชิดเชื้อกัน พอเกิดเรื่อง รู้ก็รู้ว่าคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยเกี่ยวความสัมพันธ์ของสองตระกูลนี้ตั้งแต่เรื่องกรณีที่คนเขาเถียงกันเรื่อง
ครับ
MOU 44 กรณีเกาะกูด
ครับ
ใช่ไหมคนก็พูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว นะพอมาถึงตอนนี้ยิ่งคนก็ตั้งข้อสงสัย คุณควรต้องรีบ take action ให้เร็วที่สุดว่าคุณสามารถปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติได้ นึกออกไหม
นึกออก
เพราะคนเขาสงสัยคุณอยู่ถ้าคนสงสัยคุณอยู่เนี่ยถ้าคุณมานั่งนิ่ง นะเฉยๆนะครับเป็นรูปปั้นไม่ทำอะไรเลยหรือกระโดดหนี นะคนยิ่งตั้งข้อสงสัยใหญ่ คนก็ถามนายก กระโดดนายกไม่ตอบกระโดดขึ้นรถวันแรก วันที่สองทะเลาะกับนักข่าวอีก เห็นข่าวใช่ไหมทะเลาะกับนักข่าวอ่ะเห็นใช่ไหม
เห็น
ขณะที่ปล่อยให้พ่อพูดว่าไง ให้คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวเจรจาเดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ดูเดี๋ยวก็เสร็จแล้วอะไรกันเนี่ยมันไปศาลโลกแล้วเนี่ยเสร็จแล้วตรงไหนอะ
อือฮึ
เนี่ยอย่างเงี้ย คือผมบอกเลยว่าการ take action ครั้งแรกเนี่ยคือหลังบ้านคุณจะทำอะไรก็ทำไปคุณจะเจรจาใต้โต๊ะบนโต๊ะมุดใต้โต๊ะลงใต้ดินกระโดดข้ามฟ้าไป ตามสบาย แต่ action ต่อหน้าสาธารณะต้องมี ว่าคุณ สามารถปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติได้ รอมาตั้งนานที่แสดงค่าขึงขัง เพิ่งมาเห็นวันนี้คุณนุ
ครับ
ดูข่าวว่าดูข่าวนายกไหมวันนี้แหมหน้าขึงขังเลย
เห็น
เพิ่งจะมาขึงขังเอาวันนี้
อืม ครับ
โอเค ก็อย่างน้อยก็เริ่มทำแล้วแหละเพราะว่าไม่รู้นะไม่รู้หรือเปล่าวะแต่ผมก็พูดบ่อยนะผมจะเก็บคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสครั้งที่ 2/68 เริ่มเก็บปลายอาทิตย์นี้ผมพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าไอ้กรณีไทยกัมพูชาเนี่ยจะทำให้คะแนนนิยมนายกเนี่ยหล่นฮวบ
ครับ
ผมเชื่อว่าหล่นแน่ๆตอนนี้เลยขึงขังใหญ่
ครับแต่เมื่อกี้คะแนนอาจารย์มาบอกว่ามีประมาณ 30% เนี่ยที่ไว้วางใจว่าคุณแพทองธารสามารถที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติมันเป็นคนประเภทไหนคะ
โอ้ก็กระจายกันไปในทุกกลุ่มเขาก็มีแฟนคลับเขาน่าอย่าไปว่าเขา เขาก็มีแฟนคลับคือไว้ใจรัฐบาลเนี่ย
อ่า
30% เนี่ยผมเชื่อว่าคงไม่ได้แบบว่าไว้ใจพรรคเพื่อไทยทั้งหมดนะส่วนหนึ่งอาจจะหมายถึงพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆด้วยซึ่งก็อยู่ในร่วมรัฐบาลด้วยกันเอง
อ๋อ
นะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะเพราะว่ามันอยู่ที่ประมาณ
เข้าใจ
30% น่ะนะ ส่วนข้อถัดไปเนี่ยผมถึงความพอใจซึ่งเหมือนคำตอบคล้ายๆกันเลย พอใจไหมต่อการแก้ไขปัญหา ความขัดแย้งไทยกัมพูชา ถาม3หน่วยเลยกองทัพเป็นหน่วยเดียวครับที่ผ่านกองทัพได้มีคนไว้วางใจเนี่ยมากกับค่อนข้างมากรวมแล้ว 85% ต่างกระทรวงการต่างประเทศมีคนไว้วางใจมากกับค่อนข้างมากเพียงแค่35แต่ไม่วางใจ นะครับกับไม่ค่อยวางใจเลยเนี่ยมีถึง 64% รัฐบาลไม่ต้องพูดถึง คนไว้วางใจมากค่อนข้างไว้วางใจมี 31% ไม่ค่อยวางใจกับไม่วางใจเลยรวมมาแล้วมี 68% ที่สำคัญคนที่ไม่ไว้วางใจรัฐบาลส่วนใหญ่คือคนกรุงเทพและ ลูกน้องของรัฐบาล ใครคือลูกน้องของรัฐบาล คุณนุ
ราชการ
ถูกต้อง ในสอบกับผมนี่ได้ A แน่เลย
ครับแต่ ผมหวังอาจารย์ผมหวังในใจนะครับว่า คนที่ไม่ ไว้วางใจรัฐบาลเนี่ยไม่อยากให้เป็นกรุงเทพอย่างเดียวอะครับอาจารย์ ผมอยากได้เป็นคนเหนือกับคนอีสานนะครับอยากให้ทั้งสองภาค
ก็มีคืองี้ มันกระจายไปหมดส่วนใหญ่ก็วิ่งไปในแนวทางเดียวกันคือไม่ไว้วางใจ แต่ที่ผมบอกว่ามากที่สุดมากๆเลยก็คือคนกรุงเทพอะเจ้าหน้าที่รัฐ
อืม
คือทุกคนวิ่งทางเดียวกันเพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่รัฐกับคนกรุงเทพเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากที่ไม่ไว้วางใจ สูงแบบโดดเด่นออกมาเลย คนอีสานก็ไม่พอใจเหมือนกันในกรณีนี้ไม่พอใจเหมือนกัน
อ่ะ
ทุกภาคเหมือนกันหมดคำตอบเหมือนกันหมดเลยไม่มีใครคิดแตกต่างคือถ้ามีใครคิดแตกต่างเนี่ยแต่ผมบอกคุณนุไปแล้วนี่ไม่มีใครคิดแตกต่าง
อืม โอเค
คิดไปทางเดียวกันหมดเลย
ก็ถือว่าเป็น ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่คนไทยเนี่ย
ฉันทามติ
เออ เออ เริ่มหูตาสว่างไม่ถูกนักการเมืองหลอกเริ่มมองเห็นความเป็นจริงที่คือความจริง
ทีนี้ผมพูดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าตั้งแต่อาทิตย์ก่อนแล้วมั้งว่ากรณีไทยกัมพูชาเนี่ยนะ
นะครับ
ก่อนตั้งแต่ก่อนที่ผมจะเก็บโพลเนี่ยนะตั้งแต่วันจันทร์ที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดไม่ใช่เมื่อวานนะไม่ใช่วันนี้นะจันทร์ที่แล้วนะ ว่ากรณีไทยกัมพูชาเนี่ยจะทำให้คะแนนนิยมของ นายกอุ๊งอิ๊งและพรรคเพื่อไทยร่วงลง นะครับแล้วพอผลโพลผมออกมาผมเป็นแค่นี้ผมก็พอเดาได้แล้วว่า สงสัยตอนเก็บข้อมูลถ้าผมเก็บข้อมูลตอนนี้ณวันนี้เลยผมเชื่อว่าร่วง เยอะมากทีนี้ผมจะเริ่มเก็บปลายอาทิตย์ นะฉะนั้นช่วงนี้ ผมใจดีนะคุณนุให้โอกาส กับตัว take action หนักๆหน่อยก่อนที่จะเก็บข้อมูล
คิดว่าเขาจะทำได้เหรอฮะ แพทองธารจะทำได้
ก็วันนี้เริ่มขึงวันนี้หน้าตาขึงขังนะดุมากเลย
ครึ่งครั้งโดนปืนเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์มีปืนที่อยู่ข้างหลังไหมฮะ
ไม่มีแหมไม่ใช่ยุคนั้น หน้า
อ่ะ
ตาขึงขังมากวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะลองดูว่า ไอ้ขึงขังเนี้ย ขึงขังจริงหรือเปล่า นะ
คำถามสุดท้ายที่อยากฟังอาจารย์พูด คุณฮุนเซนเนี่ยออกมาท้าตีท้าต่อยล่าสุดก็ออกมาทวงบุญคุณคุณจตุพรพรหมพันธ์
อ่านแล้ว
แต่ที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือออกมาโจมตีสื่ออาวุโสอันดับหนึ่งของเมืองไทยคือคุณลุงสนธินั่นเอง
คุณสนธิไปดูถูกคนกัมพูชาตรงไหนถามหน่อยเถอะ ผมยังไม่เห็นเลยอ่ะ เขาพูดแต่ปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติเท่านั้นเองยังไม่เห็นไปดูถูกคนกัมพูชาตรงไหนเลยผมยังหาไม่เจอเลยผมนั่งฟังนะคุณสนธิพูดเนี่ยไม่ฟังผมลืมบอกไปก็เป็นแฟนคลับเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นการที่คุณเซนออกมาประกาศศึกกับคุณสนธิและคุณสนธิเนี่ยปากคุณสนธิเนี่ย ใช้ได้เลยนะฮะอันนี้จะว่ากันนะแต่ว่าคุณสนธิจะจัดหนักคุณเซนขนาดไหนฮะอาจารย์หรือว่าจะยังไง
ก็จัดหนักเรื่องธรรมดานะเรื่องการจัดหนักฮุนเซนก็เรื่องธรรมดาเพราะแกปกป้องผลประโยชน์ประเทศอ่ะ นะครับนะ ไม่แกไม่ตั้ง ไอ้ของแกว่าอะไรยามเฝ้าแผ่นดินอะไรสักอย่างอ่ะนะผมก็จำชื่อไม่ได้ขอโทษทีจำไม่ค่อยแม่นเรื่องพวกนี้นะครับนะงั้นผมว่าที่สำคัญนะไอ้ตรงคุณสนธิกับฮุนเซนน่ะ ไม่ค่อยสนุกหรอก นะเพราะว่าคุณสนธิคุณเขาไม่ได้มีบุญคุณต่อกันมากมายผมสนใจตรงคุณจตุพรกับ ฮุนเซน
เพราะว่า เพราะว่าอะไรอาจารย์
ผมสนใจตรงนี้มากกว่า ว่าที่คุณฮุนเซนเขาบอกว่าไงนะเขาบอก
เขาเอามาจวง
คุณจตุพร ว่าให้นึกถึงสมัยที่อะไรนะ
เขาบอก
ให้นึกถึงสมัยที่ อะไรล่ะ
หนีมาอยู่ที่กัมพูชา
ที่ อยู่กัมพูชานะเนี่ยเดี๋ยวผมอ่านนิดนึงนะ แม่ เดี๋ยวนี้การจะรบกันนี่เขามีเรียกร้องบุญคุณกันด้วยเว้ยเขาบอกว่านะเดี๋ยวนะจตุพรพรหมพันธ์เคยลี้ภัยในกัมพูชา นะตอนนี้ร่วมมือคุณสนธิโปรดนอบน้อมกว่านี้หน่อยน้อง ตอนแรกคุณซึ่งเป็นคนเสื้อแดงวิ่งมาลี้ภัยที่นี่ตอนนี้คุณเริ่มโจมตีกัมพูชาโปรดนอบน้อมกว่านี้หน่อย คุณรู้ถึงความสามารถของคุณเซนคุณเคยลี้ภัยกับผม ผมให้คุณกินผมเคยเลี้ยงดูคุณนี่ชัดเจนไหมเรียกร้องบุญคุณ
อ่า ศึกนี้น่าจะ
ผมจะรอคุณจตุพรตอบ
<laughs> ศึกนี้น่าจะสนุก
<laughs>
ศึกนี้น่าจะสนุก
น่าจะสนุกเพราะศึกโซเชียลมีเดียนะสนุกมากสนุกกว่าลูกปืนจริงอีก
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์สุวิชาเป้าอารีย์มากนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
ครับก็ผลโพลของอาจารย์นะครับออกมานะครับว่าสอบตกกันเกือบหมดนะครับยกเว้นกองทัพที่สอบผ่านส่วนรัฐบาลกับกระทรวงการต่างประเทศสอบตกก็เป็นว่าเราให้กำลังใจให้โอกาสคุณแพทองธารนะครับว่า ท่านนายกจะลุกขึ้นมาแล้วก็ ปกป้องประเทศชาตินะครับปกป้องอธิปไตยของชาตินะครับอย่าเห็นแก่คุณอาคุณเซนเลยนะครับ เห็นแก่ประเทศชาตินะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าประเทศชาติต้องมาก่อนนะครับเรื่องส่วนตัวเรื่องความสัมพันธ์ของครอบครัวญาติสนิทต้องเป็นเรื่องที่ต้องมาทีหลังสุดนะครับก็เรียกว่าถ้าวันนี้คุณแพทองธารสามารถที่จะกอบกู้สิ่งที่เสียหายไปประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาได้เราก็ให้กำลังใจนะครับแต่ว่าถ้าคุณแพทองธารทำไม่ได้คุณแพทองธารก็จมอยู่ในโลกของการด่าทอในโซเชียลมีเดียกันต่อไปนะครับแล้วก็ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณมาริศนะครับเสงี่ยมพงษ์เราก็ให้กำลังใจเหมือนกันนะครับว่าให้คุณมาริศปกป้องหน้าที่ในฐานะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับคุณไม่มีหน้าที่ต้องทดแทนบุญคุณใครแต่คุณต้องมีหน้าที่ต้องทดแทนบุญคุณประเทศชาติเราให้กำลังใจคุณและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมาริศเสงี่ยมพงษ์ทำหน้าที่ได้อย่างสมภาคภูมิเราจะเชียร์อย่างสุดลิ่มทิ่มประตูเหมือนกันแต่ถ้าคุณยังทำไม่ดีเราก็พร้อมที่จะทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ
แล้วสภาพเราก็สะง่องแล้วด้วย สะง่องอยู่แล้ว
เข้าใจสะง่องอ่ะเข้าใจไง
สะง่องเลยแดนหนึ่งเลยผมไปเลย พี่ผมนอนห้องไหน บอกมึงขึ้นซอยนะบอกเฮ้ยพี่ เอาผมขึ้นเรื่องอะไร บอกคำสั่งผบ.เดี๋ยวมึงไปนอนห้องไอ้โบ้อะ มึงห้ามทำอะไรไม่ดีบนตึกกูนะ กูไม่ชอบ
อืม
โอ้โหพี่ผมไม่ทำหรอก ผมไม่ทำพี่ผมไม่ค่อยชอบเรื่องนี้ เอาขึ้นห้องโอ้โหโบ้ด้วยฝันใจเราเลยเราชอบอยู่ได้โบ้อะแอบ
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้น